สวัสดีจ้า <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> เห็นเขาฮิตกันก็เลยซื้อมาลองบ้างนะคะ เออ ก็ติดอันเดียวมันก็คงไม่พอนะคะ สำหรับยุ้ยก็น่าจะแบบนี้เลย <laughs> มาค่ะ ทาเซรั่มกันเลยนะคะ ตัวนี้จ้า อยากหน้าใสเราก็ต้องบำรุงนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขนแน่นอนนะคะ อืม ฝ้าหนาขนาดไหนก็เอาอยู่นะคะ กระเยอะขนาดไหนก็เอาอยู่นะคะ รอยเยอะขนาดไหนก็เอาอยู่นะคะ รอยดำรอยสิวต่างๆนะคะ ตัวนี้คือเอาอยู่นะคะ เข้มข้นมากๆ ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วมากๆนะคะ ปกปิดรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ผิวหน้าเด้งเต่งตึงนะคะ อายุเยอะก็สวยได้นะคะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ดูผิวค่ะ อืม ผิวเรียบเนียนเด้งฉ่ำน้ำอิ่มน้ำผิวฟูผิวนุ่มนะคะ ต้องตัวนี้เลยจ้า